วันนี้ปั่นบูชาพระธาตุพนมครับระยะทาง 55 กิโลเมตรครับ ก็กำลังปั่นไปเรื่อยๆนะครับ อากาศดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงอบต.พระกลางทุ่งแล้วนะครับ ขบวนปั่นจักรยานบูชาพระธาตุพนมนะครับ หลังจากออกจากนครพนม 7 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็ 10 นาฬิกา 5 นาทีครับ มาถึงหน้าบริเวณอบต.พระกลางทุ่งนะครับ ตอนนี้ทีมนักปั่นจักรยานนะครับ ประมาณ 300 กว่าชีวิตนะครับ ก็กำลังจะเข้าสู่วัดพระธาตุพนมนะครับ ซึ่งก็เป็นการนำเอาดอกไม้นะครับ มาบูชาสักการะองค์พระธาตุพนมนะครับ
ครับขอทางรถประชาสัมพันธ์ขึ้นไปด้วยครับ
ตอนนี้ขบว
รถพระธาตุจำลองขยับได้เลยครับขยับได้เลยครับ
นแห่แล้วก็ องค์พระธาตุพนมจำลองนะครับก็กำลังจะ
รถพระธาตุจำลองขยับได้เลยครับนักปั่นเราจะไปตั้งแถว
ขบวนออกไปนะครับ
ชะลอตรง
ครับ
ถนนนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่านักปั่นนะครับ
แถวเรียงสามก็ประสานห่างพอสมควร
กำลังออกจากอบต.พระกลางทุ่งนะครับ เพื่อที่จะไหว้พระธาตุพนมนะครับ ตามกำหนดเวลานะครับ ปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ออกมาเวลา 7 นาฬิกานะครับ ตอนนี้ก็ 10 นาฬิกาครับ ก็ถึงวัดพระธาตุพนมนะฮะอีกประมาณ 6 กิโลนะครับ ก็จะถึงวัดพระธาตุพนมนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนนะครับ ก็เริ่มเข้าสู่วัดพระธาตุพนมนะครับ มีพระธาตุพนมจำลองนะครับ
พี่ก๊อต
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ก๊อตอย่าลืมอุดมสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์เชิญเชิญเชิญ เดี๋ยวเชียวฟี่เดี๋ยวเชียวฟี่
ครับผม
ครับเนี่ยท่านอาจารย์อุดมนาโควงศ์นะฮะเอาปั่นเข้าไปแซงเข้าไปเลยเดี๋ยวจะถ่ายรูป สังเกตก็จะมีเสื้อหลากสีนะครับ แต่ก็มีเสื้อของชมรมจักรยานด้วยนะครับ นี่ครับ วันนี้พี่ก๊อตก็ใส่มาแบบนี้นะครับ
พี่ก๊อตอย่าเยี่ยมเลยพี่ก๊อตเลย
ครับนี่ครับ ขอบคุณท่านอาจารย์อุดมนะครับ <laughs> ชมกันเลยนะฮะวันนี้ก็อากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใส
ครับผมสุดยอดอากาศ
ท้องฟ้าปกติเมื่อวานนี้จะแดดร้อนมากครับ วันนี้มืดครึ้มให้นักปั่นได้ปั่น แบบสบายๆเลยครับนี่ครับ
พี่ก๊อตบอกนักปั่นเราไปต่อถึงมุกเลย
บอกหนวมึงเลยนะครับอีก50 กิโล นี่ครับเรากำลังปั่นเข้าวัดพระธาตุพนมนะครับ อ้าวท่านอาจารย์ชูมือหน่อย
ครับผม ครับผม
ท่านอาจารย์อุดมนาโควงศ์
ครับผมครับผม
ปั่นมาจากนครพนม
ครับ
ครับ 7 นาฬิกาครับ ตอนนี้ 10 นาฬิกากำลังจะเข้าวัดพระธาตุพนมแล้ว เอาพูดอะไรหน่อยพูดอะไรหน่อย
ตามภาษาคนแก่ครับมีกำลังมีกำลัง
ครับ
ไม่น้อยหน้าพี่ก๊อต
ครับผมครับผม นี่ครับคือบรรยากาศของการปั่นจักรยานในวันนี้ครับผม
ท้ายมุมสูงเห็นธาตุพนมพอ
ตอนนี้ก็ผ่านNT พนมแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถมันอัดมันแง่
<laughs>
จอดเขาก็ส้นไทย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้ก็อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงวัดพระธาตุพนมนะฮะเห็นพระธาตุพนมอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ในขบวนจักรยานก็ เข้ามาสู่วัดพระธาตุพนมแล้วนะครับ 10:22 น.ครับ ขบวนปั่นจักรยานนะครับจากนครพนมสกลนครมุกดาหารครับ หลายจังหวัดนะครับ มาปั่นรวมกัน จุดหมายเดียวกันคือวัดพระธาตุพนมนะครับ รำลึกถึงวัดพระธาตุพนม รำลึกถึงองค์พระธาตุพนมครับที่ได้ พัง ล้มลงนะครับเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2518 นะครับ อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ โค้งสุดท้ายกำลังจะเข้าสู่ วัดพระธาตุพนมแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวผู้ทราบข่าวก็มาต้อนรับกันนะเพราะว่ากิจกรรมนี้ปั่นทุกปีนะครับปั่นทุกปี โค้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมองเห็นองค์พระธาตุพนมแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พรทิพย์โสริน นักปั่นสาวสวยนครพนม อันนี้ก็ มาในจักรยานเสือหมอบนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่องค์พระธาตุพนมแล้วครับ สัญญาณ เพื่อชะลอความเร็ว ตอนนี้ก็ผ่าน ธนาคารธกส. เข้าสู่ วัดพระธาตุพนมแล้วนะครับ จะมีข้าวกล่องแจกให้นะครับโดย ห้างทองจงรักนะฮะธาตุพนมนะ ตอนนี้จอดจักรยานนะครับ จอดจักรยานนะครับ ที่ลึกวะ สุดยอดเลย สุดยอดแล้วหนุ่ม ก็มีน้ำดื่มมาบริการนะ ครับชมรมจักรยานนครพนมนะครับ
โอ้เราบอกของง่ายเด้อลองเกียร์
มากันเต็มเลยนะครับ
เห็นนะเอาท่านดอกเตอร์ นี่
สวัสดีครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงครับวันนี้
ครับก็
สบายสบาย
สบายสบาย
สบายสบายเลยนะครับ
ทุกวัน
ปั่นมาด้วยศรัทธานะครับ
ปั่นด้วยศรัทธานะครับ
ก็ต้องถึงนะครับ
ครับปั่นไปลาวก็ปั่นมาแล้ว
ครับปั่นไปลาวก็
ปั่นข้ามประเทศก็ปั่นมาแล้ว
ครับ
อันนี้ปั่นมา
ที่แล้วเราไปนมัสการพระธาตุ ศรีโคตบูรณ์
ครับผม
วันนี้เรามานมัสการพระธาตุพนมนะครับนับว่าเป็นเรื่องของการทำบุญนะครับ
ครับผม ครับผมครับ
ได้
ขอบคุณครับท่านผอครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่วัดพระธาตุพนมนะครับ เพื่อที่จะไหว้พระธาตุพนมด้วยกันนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เข้าคิวเพื่อที่จะรับข้าวกล่องจากห้างทองจงรักนะฮะที่มีศรัทธานำข้าวกล่องมามอบให้ ขบวนนักปั่นนะครับ วันนี้ ประมวลด้วยสายตาน่าจะ 300 ขึ้น นะครับ ครับนี่จุดสุดท้ายครับก่อนจะเข้าสู่วัดพระธาตุพนมนะฮะก็จะมีการแจกข้าวกล่อง โดยห้างทองจงรักนะฮะนี่ก็เข้าคิวกันเยอะเลยครับตอนนี้นะครับนี่ครับอยู่ท่ามกลาง นักปั่นนะครับ วันนี้มากันไม่น้อยกว่า 300 400 500 เลยนะ นะครับ